สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบันท่าครับพี่น้องครับ ตอนนี้จบเตยล่าแล้วครับพี่น้องครับ ศิลปินกำลังลงจากเวทีพี่น้องครับ มาหนักก็ลงมาแล้วครับพี่น้องครับ
ผู้บ่าวผู้พานเก็บเอาคำพอใส่กระเป๋า มาสู่มาสั่งมายาว ใส่แต่นั้นแหละครับพ่อโอ้กับแม่
ลงพ่อลงแม่
แม่เอิญให้เอิญแม่แล้วเอิญพ่อดิ
เอินแม่
เอิญแม่
เอินแม่ได้อยากเอินแม่
เอาลงไงให้อีกว่าไม่ดีบ่
แค่เราเป็นคนลงฉันไม่ได้ลง
เดี๋ยวทำเองนะทำเอง เดี๋ยวมันต้องจัดใหม่อยู่แล้ว
มื้อนี้มีเสื้อใน โอ้มีเสื้อในเสื้อนอก
มาเอานี่ใส่
อันนี้มีเสือในอันนั้นไม่มีเสือในอ่ะ
เออ เออ
เอาคือนางเงือก
เฮาก็ต้องปีนกล้องไหม เออ อย่าว่าลืมใส่ส่งในเด้อ แคท
ขอบคุณชุดจากคุณแม่อนนาด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณ
น้องปันปัน
แม่เจ็ดจีด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณ
เต้นเพิ่น มีหูบอยู่เด้อ
แห่งหลังใหม่จาก แม่นิดสารคามนะคะ ขอบคุณนะคะหรือว่าแม่นางน้อยนะคะ ขอบคุณความรักความแม่ด้วยครับ
ส่ง
ขอบคุณหลายๆด้วยแม่เด้อ ลูกกราบลูกไหวแล้วคุณแม่เอ้ยลูกขอบคุณจากใจ
อะไรอีก
ว่าก็สิทอยกินกันได้
เออ ลูกครับลูกมาครับ
คนจะเป็นเอาไปไอ้แก ที่เราออกมาหน่อยแม่
โอ้โห โอ้ยเงินเฮียลูกครับแก้ว
โอ้ยดารา โอ้ยเจ็บหัวเจ็บหัว
ท้ายถูกกับพวกนี้ใช่ป่ะ ท้ายถูกกับพวกนี้นะ
เป็นบอกถ้าออกให้ก็ได้แล้วปะเนี่ย
เอาแขนออกก่อน
แล้วครับ
สวัสดีครับ อันพี่ไฟอยู่ทางไหนเนาะคุณครับคุณอันนี้ครับคุณครับย่างไปตามผู้ไทยเอ็น
ร้านมันนี่มาเนาะ
ขอบคุณแม่แม่แม่เหี่ยวมากครับ
แม่วันดี
ขอบคุณแม่วันดีด้วยนะครับ
แม่วันดีเพื่อนก็ตื่นเต้นนะเดี๋ยวให้เจ้ามาละว้าวว้าวแม่ว่าเก่งเด้แต่ว่าคุณแม่เพิ่นเป็น อะไรนะเป็นครูสอน
คุณแม่ว่าบ่เก่งแต่คุณแม่มากคุณแม่ว่าโอ้จะว่า คุณแม่น่าตื่นเต้น
แม่ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
สั้นอยู่ว่าสั่นหนึ่งพี่น้อง
แม่อย่าสั่นแม่ผมเป็นหมอผี แม่แล้วแม่
อย่าพูดพื้นแม่นะ
แม่เรา
อย่าพูดพื้นแม่นะ วันนี้อยู่ที่โลตัส มินบุรี
ภาคหน้างานเลยบ่เนี่ยไอ้แขนหรือภาคใส่ งานนั่นไปจากการพาไปงานไกลบ่
จากนี้ไป 80จากนี้ไป80จากพุ่นก็สิ80บ่จักแล้ว
เท่าไหร่
กตีไปชั่วโมงหนึ่ง
เก็บของ
แต่ดูดีๆนะเขามีกำหนดเวลาให้เข้าให้ออกด้วยนะ
อันนี้ครับ
ว่าอัน นี่ยังก่อน น้ำเท่าให้เขาก่อน6 โมง
อี
เป็นว่า
หลัง
หลัง6 โมง
600ประเด็นสักได้ไหนดียังมีอีกอยู่
เช้า
ยังแม่กัน
เอาไปใส่อีกเด้อ
เพราะว่าท่านได้เบิ่งอยู่เห็นแต่เขาอ่านมา
แทงหลังเฮ็ดจังไดนี่เดี๋ยวจะเก็บเอง
<laughs>
แค่
เออเฮ้อเฮ้อหลงหลง คือเท่าละหลง
อุ้ยสวัสดีครับ10 นิ้วยอวันท่านอมเปรียบเลี้ยวคืออย่างหอมแฟนมาล้อมจนเหนียนอ่าง
นั่น
แฟนๆเราค่อยฟังมานะผิดบานเพียงในมือนี่นี่ท่านจีก็ใส่ก่อนมานะผิดบานเพียงสิได้ย้อนนี่ท่านเก่าเก็บสมัย ค่อยปรับปรุงไปตามยุคระวางคนเจริญแล้ว เจริญแล้วนี่วะ เก็บเองนี่ครับเดี๋ยวเพราะว่าถ้าบ่เก็บเองบ่ถูกใจ
เก็บเองรื้อเอง ผมเป็นซื้อมานะ สมัยก่อนที่หนังสือนะมานะ
ไอ้แก้มเฮ็ดไปคือได้ไอ้แก้ม ต้องใจเย็นๆครับ
จัดไปมานะหนึ่งคลิปเก็บของ คลิปที่สอง เดินทาง
เต็มเหนียวไปเลยพ่อเอาเต็มที่ไปเลยเธอ
<laughs>
จริงจังทำไมถ่ายให้เต็มพิกัด
วันละ4คลิป3คลิปก็พอมานะเปี้ยงป้างอยู่แล้ว นั่นมานะ
อย่าจุ้ยหัวชอบ
ตาหักเนาะครับเขาว่า
ขอบคุณนะครับ
โอ้จับมือจักบาทได้มันซะ
โอ้น้องมัน
น้องเอียงครับ
น้องยัง น้องยัง
น้องอัน
น้องมานะมาเนอะนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
แม่นบ่
อะไรครับพี่
IFC ได้น้องว่า
ผมมาตีดีคนละที
อืม
ขอบคุณครับ
ติดตามอยู่ครับป๋า
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมเบิ่งในเด้อ แมนครับคนอุบลครับ แมนครับอุบลครับ
ผมบอก อยู่อุบลคือกัน
นี่ครับอุบลคือกัน
ฮะ
นะ
เอาคือกันเลยผมก็อยู่อุบลวันนี้เลยทุกบ้านเลยฮะ จำซื้อบ้านมาได้เพราะผมมาอยู่อันกรุงเทพจำนวนมาก
อ่า <laughs> เป็นเด็กเทียบแล้วตอนนี้เป็นเด็กเทียบ15 มื้อแล้ว
ผมจำบ้านจำเมืองบ่ได้ผมบ่เคยกลับบ้านเทื่อ
ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับน้องมานะเก็บของน้องพี่น้องหลังจากลงจากเต้ยล่าแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องครับคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับผมส่งน้องมานะครับผมเอ้าคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ